<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับคนสร้างสวนนะครับ อันนี้พามาดูสวนมัลเบอรี่นะครับ ที่จะเปิด ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม แล้วก็ เก็บชิมนะครับ ในสวนสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ อันนี้ ที่เห็นนะครับ คือวิธีการทำเผื่อใครจะเอา ไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราจะทำโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กไปนะครับ มีสองฝากฝั่งนะครับ อันนี้เอาไว้ประคองนะครับ ให้ต้นมันค่อนข้างเป็นแถวตั้งตรงนะครับ แล้วก็ปลูกต้น มัลเบอรี่ขึ้นไปนะครับ ให้มาถึงตรงราวเหล็กนะครับ จากนั้นก็แยกให้เป็นซ้ายกับขวานะครับเนี่ยมีกิ่ง หลักของเรานะครับ มีกิ่งซ้ายกับกิ่งขวานะครับ จากนั้นก็ให้มันแตก กิ่งขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะครับ เว้นระยะห่างเท่าๆกันนะครับ ก็ประมาณสัก10 เซน15 เซนประมาณนี้ครับ15 เซนนะครับ อันนี้ ก็ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ระยะห่างจากต้นนี้ไปต้นนี้ก็ ราวๆ2.50 เมตรนะครับ ประมาณ2.50 เมตรนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับ ตอนนี้เราไว้กิ่งเขาเรียกว่ากิ่งย่อยมาแล้วนะครับ เพราะกิ่งหลักเราออกแค่ซ้ายกับขวานะครับ อันนี้กิ่งย่อยมาละอันนี้ปล่อยให้มันสูงไปนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกิ่งย่อยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไป จากนี้ต่อไปเนี่ย เราก็จะโน้มกิ่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวา เข้ามาเจอกันนะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นโดมนะครับ คือมัลเบอรี่นะครับ ถ้าจะปลูกก็คือถ้าตั้งตรงๆเนี้ยเขาจะไม่มีลูกนะครับ หลักการก็คือต้องทำให้กิ่งตัวเนี้ย ขนานกับพื้นดินพื้นโลกนะครับ แต่เราก็จะดัดโค้งนะครับ เนี่ยลูกก็จะดกนะครับ ตัวนี้ วิธีจะไว้ลูกต่อไปก็คือถ้าโน้มกิ่งได้แล้วนะครับ เราก็จะทิ้งใบเขาให้หมด คือรูดใบให้ทิ้งให้หมดแล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ย เดี๋ยวเขาจะออกลูกมาเองนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนนี้ยังไม่ได้โน้มนะครับ เดี๋ยวสักน่าจะคิดว่า สิ้นเดือนนะครับ อาจจะเริ่มโน้มแล้วนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ปลูก ดอกไม้นะครับ ให้เป็นดูเหมือนทุ่ง ดอกไม้นะครับ อันนี้จะเป็น มาการ์เร็ตบอร์เนียวนะครับ อันนี้ปลูกง่ายนะครับ จะดอกสีขาวอมม่วงนิดๆนะครับ ก็จะปลูกคลุมดิน เดี๋ยวมันจะเป็นทุ่งดอกไม้ข้างบนเป็นมัลเบอรี่นะครับ ให้เพื่อนๆมา สัมผัสแล้วก็ชิมเลยครับ ถ่ายรูปนะครับ อันนี้เป็นทางเดิน ก็จะได้บรรยากาศอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็มา แนะนำนะครับ แปลงมัลเบอรี่ให้ดูครับ สุด ยาวนะครับกิน จะได้รองรับนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ